ในคัมภีร์มหานิเทศและจุลนิเทศ บางแห่งแสดงชื่อทุกข์ไว้อีกเป็นอันมาก มีทั้งที่ซ้ำกับที่แสดงไว้แล้วข้างต้น และที่แปลกออกไป ขอยกมาจัดเป็นกลุ่มๆให้ดูง่ายดังนี้ ทุกกลุ่มกอ ชาติทุกข์ ชราทุกข์ พยาธิทุกข์ มรณะทุกข์ โสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสสะอุปายาสทุกข์ ทุกกลุ่มขอ เนรยิกทุกข์ ทุกข์ของสัตว์นรก ติรัจฉานโยนิกทุกข์ ทุกข์ของสัตว์ดิรัจฉาน ปิติวิสยิกทุกข์ ทุกข์ของสัตว์ในแดนเปรต มานุสกทุกข์ ทุกข์ของมนุษย์ ทุกข์กลุ่มคอ คัพโภกกันติมูลกะทุกข์ ทุกข์เกิดจากการลงเกิดในครรภ์ คัพเพทิติมูลกะทุกข์ ทุกข์เกิดจากการอยู่ในครรภ์ คัพพวุฏฐานะมูลกะทุกข์ ทุกข์เกิดจากการออกจากครรภ์ ชาตัดสูปนิพันธิกทุกข์ ทุกข์ติดพันตัวของผู้ที่เกิดแล้ว ชาตัสสะปราเทยกทุกข์ ทุกข์เนื่องจากต้องขึ้นต่อผู้อื่นของผู้ที่เกิดแล้ว อัตตูปักกมทุกข์ ทุกข์ที่ตัวทำแก่ตัวเอง ปรูปักกมทุกข์ ทุกข์จากคนอื่นทำให้ ทุกข์กลุ่มงอ ทุกขทุกข์สังขารทุกข์ วิปริณามทุกข์ ทุกกลุ่มจอ โรคต่างๆ เช่นโรคตาโรคหูเป็นต้น รวม35ชื่อ ทุกกลุ่มฉอ อาพาธ คือความเจ็บไข้ที่เกิดจากสมุฏฐาน8อย่าง คือสมุฏฐานที่1ดี สมุฏฐานที่2เสมหะ สมุฏฐานที่3ลม สมุฏฐานที่4สมุฏฐานต่างๆประชุมกัน สมุฏฐานที่5อุตุแปรปรวน สมุฏฐานที่6บริหารร่างกายไม่สม่ำเสมอ สมุฏฐานที่7ถูกเขาทำ เช่นฆ่าและจองจำเป็นต้น และสมุฏฐานที่8ผลกรรม ทุกกลุ่มชอ หนาวร้อนหิวกระหาย อุจจาระปัสสาวะ ทุกจากสัมผัสแห่งเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลาน ทุกกลุ่มยอ ทุกเพราะความตายของมารดา ความตายของบิดา ความตายของพี่น้องชาย ความตายของพี่น้องหญิง ความตายของบุตร ความตายของธิดา ทุกกลุ่มดอ ทุกเพราะความสูญเสียญาติ ความสูญเสียโภคะ ความสูญเสียด้วยโรค ความสูญเสียศีล ความสูญเสียทิฏฐิ ในมหาทุกขขันธสูตรและจุลทุกขขันธสูตร พระพุทธเจ้าตรัสถึงทุกขขันธ์ คือกองทุกข์ต่างๆมากมาย ซึ่งเป็นปัญหาแก่มนุษย์สืบเนื่องมาจากกาม โดยสรุป ทุกขขันธ์หรือกองทุกข์เหล่านั้นได้แก่ ข้อก ความลำบากตรากตรำเดือดร้อน ตลอดกระทั่งสูญเสียชีวิต เนื่องมาจากประกอบการงานหาเลี้ยงชีพ ข้อขอ ความเศร้าโศกเสียใจ ในเมื่อเพียรพยายามในการอาชีพแล้วโภคะไม่สำเร็จผล ข้อคอ แม้เมื่อโภคะสำเร็จผลแล้ว ก็เกิดความทุกข์ยากลำบากใจในการที่ต้องคอยอารักขาโภคทรัพย์ ข้องอ ความเศร้าโศกเสียใจเมื่อสูญเสียโภคทรัพย์นั้นไป อารักขาไว้ไม่สำเร็จ เช่นถูกโจรปล้นไฟไหม้ ก็จอ การทะเลาะวิวาทแก่งแย่งทำร้ายกัน ถึงตายบ้าง ถึงทุกปางตายบ้าง ระหว่างราชากับราชาบ้าง คฤหบดีกับคฤหบดีบ้าง แม้กระทั่งระหว่างมารดาบิดากับบุตร พี่กับน้องและเพื่อนกับเพื่อน ข้อฉอ การทำสงครามประหัตประหารกันระหว่างหมู่ชนสองฝ่าย ในสมรภูมิ ซึ่งต่างพากันล้มตายและได้รับความทุกข์แสนสาหัส เพราะถูกอาวุธหรือเนื่องมาจากการต่อสู้กันนั้น ข้อชอ การทำสงครามที่ฝ่ายหนึ่งรุกรานโจมตีบ้านเมืองของอีกฝ่ายหนึ่ง และจากการต่อสู้กันก็ต้องบาดเจ็บล้มตายได้รับทุกข์เป็นอันมาก ข้อยอ การทำทุจริตก่ออาชญากรรมต่างๆเช่นปล้นทรัพย์ทำความผิดทางเพศเป็นต้น แล้วถูกจับกุมลงโทษต่างๆถึงตายบ้างไม่ถึงตายบ้าง ก็ดอก การประกอบกรรมทุจริตทางกายวาจาใจ ครั้นตายแล้วก็ไปได้รับทุกข์ในอบายทุกขติวินิบาตนรก ในพระบาลีและอรรถกถา ยังกล่าวถึงทุกข์ชื่ออื่นๆกระจายกันอยู่แห่งละเล็กละน้อยอีกหลายแห่ง บางแห่งมีเพียงคำบรรยายอาการของความทุกข์ เหมือนอย่างในมหาทุกขขันธสูตรและจุลทุกขขันธสูตรข้างบนนี้ โดยไม่เรียกชื่อทุกข์ไว้โดยเฉพาะ บางแห่งก็ระบุชื่อทุกข์เฉพาะอย่างลงไป เช่นสังสารทุกข์อบายทุกข์วัตตมูลกทุกข์ อาหาระปริเยติทุกข์ทุกข์ในการแสวงหาอาหารหรือทุกข์เกิดจากการหากินเป็นต้น ในหนังสือธรรมวิจารณ์ของสมเด็จพระมหาสมณะเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส หน้า 13-17 ทรงประมวลทุกชื่อต่างๆจากหลายแหล่งมารวมไว้10 อย่าง บางอย่างทรงตั้งชื่อเรียกใหม่ให้เป็นพวกพวกกัน มีดังนี้ 1. สภาวะทุกข์ คือทุกข์ประจำสังขาร คือชาติชรามรณะ 2. ปกิณณกะทุกข์หรือทุกข์จร คือโสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาส รวมทั้งอปิยสัมปโยค ปิยวิปโยค และอิจจิตาลาภ 3. นิพพัทธทุกข์ คือทุกข์เนืองนิด หรือทุกข์เจ้าเรือน ได้แก่หนาว ร้อน หิว กระหาย ปวดอุจจาระ ปวดปัสสาวะ 4. พยาธิทุกข์ หรือทุกขเวทนา 5. สันตาปทุกข์ ทุกข์คือความเร้ารุม หรือทุกข์ร้อน ได้แก่ความกระวนกระวายใจ เพราะไฟกิเลส 6. วิปากทุกข์ หรือผลกรรม ได้แก่วิปฏิสาร การถูกลงอาชญา การตกอบาย 7. สหคตทุกข์ ทุกข์ไปด้วยกัน หรือทุกข์กำกับกัน คือทุกข์ที่พ่วงมากับโลกธรรมที่เป็นอิทธารมณ์ เช่น ได้ลาภแล้วทุกข์เพราะระวังรักษา 8. อาหาระปริเยติทุกข์ คือทุกข์ในการหากิน ได้แก่อาชีวทุกข์ คือทุกข์เนื่องด้วยการหาเลี้ยงชีวิต 9. วิวาทมูลกะทุกข์ คือทุกข์มีวิวาทเป็นมูล เช่นกลัวแพ้ หวั่นหวาดในการรบกัน สู้คดีกัน 10. ทุกขขันธ์ หรือทุกข์รวบยอด คือ โดยย่อ อุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ อย่างไรก็ดี เรื่องทุกข์นี้ เราสามารถพรรณนาแสดงรายชื่อขยายรายการออกไปได้อีกเป็นอันมาก เพราะปัญหาของมนุษย์มีมากมาย ทั้งทุกข์ที่เป็นสามัญแก่ชีวิตโดยทั่วไป และทุกข์ที่แปลกกันออกไปตามสภาพแวดล้อมของยุคสมัย ถิ่นฐาน และสถานการณ์ แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องบรรยายในที่นี้ให้เยิ่นเย้อเนิ่นนาน ข้อสำคัญอยู่ที่จะต้องรู้ความมุ่งหมาย การที่ท่านแสดงชื่อทุกข์ต่างๆไว้มากมายนั้น ก็เพื่อให้เรารู้จักมันตามสภาพ อันเป็นปริญญากิจ คือรู้จักมันตามที่เป็นจริง เพื่อปฏิบัติต่อทุกข์นั้นๆอย่างถูกต้อง ด้วยการยอมรับรู้สู้หน้าสิ่งที่มีอยู่ ซึ่งตนจะต้องเกี่ยวข้อง ไม่ใช่เลี่ยงหนีอำพรางปิดตาหลอกตัวเอง หรือแม้กระทั่งปลอบใจตนประดุจดังว่าทุกข์เหล่านั้นไม่มีอยู่ หรือตนเองหลีกหลบไปได้แล้ว และกลายเป็นสร้างปมปัญหา เสริมทุกข์ให้หนักหนาซับซ้อนและรุนแรงยิ่งขึ้น แต่เข้าเผชิญหน้า ทำความรู้จัก แล้วเอาชนะ อยู่เหนือมัน ทำตนให้ปลอดพ้นได้จากทุกข์เหล่านั้น ปฏิบัติต่อทุกข์โดยทางที่จะทำให้ทุกข์ไม่อาจเกิดขึ้นได้ ตั้งแต่อย่างชั่วคราว จนถึงโดยถาวร